สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ กลับมาอยู่กับผมบอยอีกครั้งนะครับ ในช่องกระบะครอบครัวนะครับสำหรับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ อยู่ในโซนช่างนะครับนะ ก็จะมีช่างนะครับ คอยทำความสะอาดรถที่เข้ามาใหม่ แล้วก็มีรถที่รอปล่อยอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพามาชมตัว Honda CR-V นะครับ คันนี้เพิ่งมีการปรับสภาพมาใหม่นะครับ ผมคันนี้มาใหม่เลย ปรับสภาพเรียบร้อยแล้วก็ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วแหละนะครับ ผมก็เลยจะพามาชมกันนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเป็นตัว สองจุดสี่ อี นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์คันนี้นะครับ วิ่งไปได้ เก้าหมื่นสองพัน โลนะครับ ราคาคันนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ได้รถตัว CR-V สีดำนะครับ บอกได้เลยว่า CR-V สีดำแบบนี้นะครับ เข้ามาน้อยมากนะครับ นานๆจะมาทีลูกค้าถามหาสีดำกันมาเยอะมากๆนะครับ วันนี้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเราก็มีพร้อมส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมรายละเอียดตัวรถกันเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นที่กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับ ตัดด้วยตัวโลโก้โลโก้ของ Honda นะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ daytime นะครับผม วันนี้มีการทำสะอาดมาให้เรียบร้อยนะครับ โฟมนะครับจะใสๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่นะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับ ผมคันนี้ นะครับ คันนี้ก็สำหรับฝั่งนี้นะครับ ไฟตัดหมอกจะมีแตกไปบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราทำการแก้ไขให้นะครับ ผมเพราะว่าบอกไว้ก่อนว่าคันนี้ปรับสภาพได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าต้องขออภัยพี่ๆทุกคนทุกๆคนนะครับ เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ พอดีตรงนี้ช่างเขาก็จะทำงานอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่าผมอยากรีบมาพามาชมคันนี้กันก่อนเลยนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็กำลังปรับสภาพอยู่นะครับ เพิ่งมีการทำความสะอาดการล้างทำความสะอาดไปบ้างนะครับ มาดูผิวพรรณต่างๆนะครับ ผิวพรรณตัวรถนะครับ เดิมๆนะครับ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ ใสๆเหลี่ยมสันต่างๆ มีให้เห็นนะครับ ล้อสกปรกนิดนึงนะครับ ผมเป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโรงงานนะครับ ผมเป็นทูโทนตัดเงานะครับ ผม เป็นล้อแม็กขนาด สิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวปียางผมเช็คให้นะครับ อ่าคันนี้ปียางนะครับ ได้เป็น สัปดาห์ สิบเก้า ปี ยี่สิบสอง นะครับ ดอกยางยังถือว่าเหลือๆนะครับ นะครับ โครงสร้างโช้คต่างๆนะครับ ยังเดิมๆนะครับ นะที่แถมมาคือมีรอยคราบโคลนนิดนึงนะครับ นะครับ ด้านล่างนะครับ มีงานโครเมียมนะครับ สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ กระจกด้านข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถมานะครับ ผม นี่เดี๋ยวผมพามาชม รอบๆกันเลยนะครับ คันนี้นะครับ ผมไม่มีการเปลี่ยนกระจกมานะครับ กระจกทุกบ้านเดิมแท้โรงงานนะครับ โลโก้ Honda ยังอยู่นะครับ นี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ด้านหลังผิวพรรณต่างๆนะครับ ผิวพรรณเดิมนะครับผม มีเสาอากาศครีบฉลามมาให้ครบเลยนะครับ กล้องมองหลังครบนะครับ ไฟนะครับ ไฟเบรกนะครับ ผมไม่มีการโดนเปลี่ยนโดนถอดออกไปนะครับ ไฟเดิมจากทางโรงงานเขาเลยนะครับ ผม มีที่ปัดน้ำฝนนะครับ ตัวไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สาม เสาอากาศครีบฉลามนะครับ มาครบไฟเบรกต่างๆโคมเดิมๆสวยๆนะครับ โลโก้นะครับ iVTEC นะครับสัญลักษณ์ตัวเครื่องยนต์นะครับ โลโก้ต่างๆอยู่ครบนะครับ มีไฟทับทิมมาให้นะครับผม เดี๋ยวดูในส่วนของภายในกันบ้างนะครับผม อันนี้น่าจะล็อกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปเอากุญแจมาก่อนนะครับ กุญแจจะอยู่ด้านหน้านะครับ อ่าตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาเปิดในส่วนฝาท้ายดูนะครับ นี่ครับ เราสามารถกดเปิดฝาท้ายที่กุญแจได้เลยนะครับ นี่ครับที่ ออกจากด้านหลังนะครับ ตัวเบาะนะครับ ผมเป็นเบาะสามแถวนะครับ สามารถพับเบาะนะครับ เพื่อเก็บสัมภาระได้นะครับ มาดูในส่วนของโครงสร้างกันนะครับ ผม น็อตต่างๆนะครับ ผมน็อตของฝาท้ายไม่มีโดนขยับโดนแกะออกไปนะครับน็อตเดิมๆนะครับ โครงสร้างเดิมๆเดี๋ยวไล่ให้ดูกันเลยนะครับเนี่ย ตัวนี้เดิมๆนะครับ เดี๋ยวมีการไปทำความสะอาดทำสปาให้อีกรอบนึงนะครับ นี่ครับ ตัวสภาพอาจจะมีฝุ่นมีสกมีรอยสกปรกมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ นี่มีปิ่นปุ่ม ปิดฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่ครับ คันนี้สะดวกมากๆนะครับ นี่ผิวพรรณฝั่งนี้บ้างนะครับ ผิวพรรณเดิมๆนะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับคันนี้นะครับ ยังไม่มีการเก็บงานมานะครับ แต่ว่าถือว่าสวยเลยนะครับคันนี้ก็ ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็อาจจะเปลี่ยนตรง ไฟตัวไฟกรอบไฟนะครับ ด้านหน้านะครับ ของไฟตัดหมอกนะครับ ผมแล้วก็มีการทำความสะอาดมาให้บ้างนะครับ เบาะภายในนะครับ จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ ผม กระจกนะครับ ผมก็จะเป็นไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดสี่บานนะครับ ผมพับกระจกไฟฟ้าได้ push start มาครบนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ มี cruise control มาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ หน้าจอ นะครับทำงานร่วมกับตัวกล้องหลังนะครับ ต่อบลูทูธ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับ แอร์ได้เป็นแบบออโต้นะครับ แบบดิจิตอลนะครับ ตัวเบรกมือไฟฟ้ามาให้มีครบนะครับ ผมเกียร์อัตโนมัตินะครับ มาครบนะครับ เดี๋ยวคันนี้ลองสตาร์ทเครื่องดูก่อนแล้วกันนะครับ มาดูเรือนไมล์กันนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตรีแอร์นิดนึงพัดลมแอร์ มีเสียงด้วยครับผมนี่ครับตัวเรือนไมล์นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นสองนะครับคันนี้ไมล์เก้าหมื่นสองเอง นะถือว่าไมล์น้อยด้วยนะครับผม มาดูโครงสร้างกันก่อนนะครับ โครงสร้างน็อตต่างๆนะครับ ที่ประตูนะครับ ไม่มีรอยโดนขยับไปนะครับ สติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ นี่ครับซอกหลืบต่างๆเดิมๆนะครับ ภายในเบาะผู้โดยสารนะครับ ผมแถวสองนะครับ สภาพเบาะยังใหม่ๆดีๆนะครับ ผมไม่มีรอยช้ำตะเข็บเดินด้ายต่างๆอยู่ครบสภาพเบาะหนังสวยงามแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยปรินะครับ นี่ มีไฟนะครับ ผมตัวนี้เป็น แอล อี ดี นะครับ ผมให้ แอร์แถวสามมาให้นะครับ ผมครบเลยนะครับ ผู้ผู้โดยสารแถวสามนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องอาอากาศร้อนเลยนะครับนี่ครับแอร์มาถึงแน่นอนนะครับ ผม นี่มีแอร์ตรงนี้ให้ด้วยสองจุดนะครับ ผมแล้วก็ตัวชาร์จไฟให้ครบเลยนะครับ เหมาะที่จะเป็นรถครอบครัวมากๆสำหรับคันนี้นะครับ ผม เดี๋ยวพามาชมในส่วนของ อ่าภายในห้อง อ่าขอไปในภายในห้องเครื่องกันต่อเลยแล้วกันนะครับ ผมสักครู่นะครับ มาชมห้องเครื่องกันต่อนะครับ ผมภายในนะครับ ผมตัวเครื่องยนต์เป็นตัวเบนซินขนาด สองจุดสี่ นะครับ ผม ห้องเครื่องนะครับ ผมอันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ ก็ถือว่านะครับภายในนะครับ ไม่สกปรกมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทำสปาให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ผมภายในจะได้สะอาดสะอาดนะครับ พวกรอยแต้มสีต่างๆ จากทางโรงงานครับ รอยมาร์กสีต่างๆเนี่ยครับยังอยู่ครบนะครับ พวกเบ้าโช้คต่างๆ เม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวสวยงาม น็อตฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะครับ แผ่นกันความร้อนสภาพพร้อมใช้งานนะครับ สติกเกอร์มอกอยู่ครบ น็อตฝากระโปรงไม่เคยโดนถอดโดนขยับออกไปน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้เบ้าโช้คนะครับเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงามอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ นะครับภายในเดิมๆแบบนี้นะครับผมนะสำหรับห้องเครื่องนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับตัว CR-V คันนี้นะครับ นะครับ อันนี้มีไฟ daytime นะครับ วิ่งเป็นเส้นแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูพอดีเมื่อสักครู่นี้เพิ่งสตาร์ทเครื่องนะครับนี่ครับเป็นเส้นสายแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะครับ คันนี้นะครับ ขออนุญาตทวนอีกทีนะครับ เป็นตัว CR-V นะครับ สองจุดสี่ ตัว E นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคา แปดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โลนะครับ ดูวิดีโอนี้นะครับ ถูกใจนะครับ สามารถนะครับ ผมจองออนไลน์นะครับ ผมแล้วก็ให้ไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงบ้านได้เลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถคันนี้ได้นะครับ ถ้าอยากดูรถตัวจริงนะครับ สามารถมาดูที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลยนะครับ ผมเชิญได้เลยนะครับ สนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด แปด สอง หก นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ ถ้ายังไงคันนี้ถ้ายังไม่มีการโดนจองไปนะครับ เดี๋ยว ผมจะพามาพามาถ่ายมาดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าภายในนะครับจะสวยขนาดไหนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคันนี้น่าจะไปทำสปากันก่อนนะครับ เอามาถ่ายให้ดูกันก่อน ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ เสียงอาจจะดังไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้โซนช่างกำลังทำงานกันอยู่นะครับ ผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ผมก่อนจากการรบกวนพี่ๆกดไลค์กดแชร์และ subscribe ให้นิดนึงนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะครับ ตัวคลิปรถคันต่อไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ